สรุปผลการปฏิบัติงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุสุมาลย์ประจำเดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กิจกรรมทุกวันจันทร์บุคลากรสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ร่วมกันเคารพธงชาติ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ บริเวณหน้าเสาธงสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ภารกิจตามนโยบายการจัดกิจกรรมตามนโยบายและจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หนึ่ง สกรพาใช้แอปพลิเคชัน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สอง กิจกรรมพัฒนาหลักสูตรอาชีพระยะสั้น ขนมไทยโบราณ Sweet Heritage มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สาม กิจกรรมน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านเผยแพร่ภาพนิทรรศการ และด้านการสอนทำริบบิ้นดำให้กับประชาชนในชุมชน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน สี่ กิจกรรมสกรรักน้ำ สืบสานปณิธานแม่ของแผ่นดิน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ห้า กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชนในชุมชน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นางสาวอัญชลีแผนบุตร ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ นายพรสวรรค์แสงมณี ครูผู้ช่วย เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแบบฝึกทักษะทางวิชาการ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อจัดทำแบบฝึกทักษะทางวิชาการ และเพื่อพัฒนาทักษะทางวิชาการให้กับครู ณ ห้องประชุมโคสิตโคสนสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร
วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ศูนย์เก้านาฬิกา นางสาวอัญชลีแผนบุตร ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางกิติมาชาตะพรหม ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการ และกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายสราวุฒิสุวรรณจูทะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมและตรวจเยี่ยมการประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการ ณ หอประชุมอำเภอกุสุมาลย์ วันที่ หกถึงเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ศูนย์เก้านาฬิกา นางสาวอัญชลีแผนบุตร ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ เข้าร่วมโครงการประชุมปฏิบัติการสร้างและบรรณาธิการ เครื่องมือการวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคและปลายภาค หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนางสาวปริชาติชัยสถิต เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ ณ ห้องประชุมโคสิตโคสนสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร
วันที่ เจ็ด มกราคม สองพัน
ห้าร้อยหกสิบเก้า นางสาวอัญชลีแผนบุตร ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอกุสุมาลย์มอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้ทำหน้าที่เป็นวิทยากร ตามโครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน เดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งท้องถิ่น หมู่บ้านไม่ขายเสียง ดำเนินกิจกรรม เคาะประตูบ้าน แจกแผ่นพับ สื่อประชาสัมพันธ์ และเชิญชวนประชาชน ให้ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และกิจกรรม แบ่งกลุ่มอภิปราย และระดมความคิดเห็นในหัวข้อ แนวทางการป้องกันการทุจริต และการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในชุมชน ณ ตำบลกุสุมาลย์ ตำบลนาโพ ตำบลโพธิไพศาล ตำบลนาเพียง และตำบลอุ่มจาน วันที่ เจ็ดถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายพรสวรรค์แสงมณี ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการจัดการแข่งขันกีฬาสกรอีสานเกมส์ ครั้งที่ เก้า ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขัน กีฬา ณ ห้องประชุมร่วมใจ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ
วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ศูนย์แปดสามศูนย์ น สกร ระดับอำเภอกุสุมาลย์เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพเด็กในเขตตำบลนาโพ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน ส่งเสริมการเจริญเติบโตและพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน คือด้านร่างกาย ด้านสังคม ด้านอารมณ์ ด้านสติปัญญา และส่งเสริมความรู้ต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อเด็กและผู้ปกครอง ณ โรงเรียนบ้านม่วงวิทยา อำเภอกุสุมาลย์ วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ศูนย์แปดสามศูนย์ น สกร ระดับอำเภอกุสุมาลย์เข้าร่วมงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อให้เด็กได้ตระหนักถึงความสำคัญของตนเอง รู้จักหน้าที่ เป็นคนดี มีคุณธรรม มีความรักความสามัคคีในหมู่คณะ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และได้รู้ถึงความมีระเบียบวินัย รู้จักสิทธิและหน้าที่ความรับผิดชอบ ต่อตนเองและสังคม ณ ลานวัฒนธรรมไทโซ่ ที่ว่าการอำเภอกุสุมาลย์ อำเภอกุสุมาลย์
วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ศูนย์เก้า นาฬิกา นางสาวอัญชลีแผนบุตร ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร ระดับอำเภอกุสุมาลย์ นายพรสวรรค์แสงมณี ครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมประจำเดือนผู้บริหาร ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง เพื่อทราบนโยบายสำคัญจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ปรึกษาหารือแนวทางปฏิบัติ พร้อมแสดงข้อคิดเห็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงาน และขับเคลื่อนการดำเนินงานสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดสกลนครให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ณ ห้องประชุมสกร ระดับอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร
วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปด นาฬิกา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุสุมาลย์ร่วมงานวันครูครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ โรงเรียนอนุบาลกุสุมาลย์ซึ่งมีบุคลากรได้รับรางวัลเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติในวันครูครั้งที่ เจ็ดสิบ ประจำปี พศ สอง พันห้าร้อยหกสิบเก้า อำเภอกุสุมาลย์คือ หนึ่ง นางสาวอัญชลีแผนบุตร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ผู้บริหารดีเด่นศรีกุสุมาลย์ สอง นายพรสวรรค์แสงมณี ครูผู้ช่วย ครูดีศรีกุสุมาลย์ สาม นางสาวปราณีนาพงศ์ครูศูนย์การเรียนรู้ ครูดีศรีกุสุมาลย์ สี่ นายวสันต์ธุราวัน ครูศูนย์การเรียนรู้ ครูดีศรีกุสุมาลย์ ห้า นายวรเชษฐ์รมจันอิน ครูศูนย์การเรียนรู้ ครูดีศรีกุสุมาลย์
วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น นางสาวอัญชลีแผนบุตร ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์พร้อมด้วยบุคลากร สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ร่วมต้อนรับนายอิทธิพลจำนวงศาสตร์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอบ้านดุง พร้อมคณะบุคลากร สกรระดับอำเภอบ้านดุง ได้มาศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมร่วมแสดงความยินดีกับนางสาวเปรมวดีสำหรับสุข ที่ได้รับบรรจุแต่งตั้งเป็นพนักงานราชการ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ณ สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ และเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น นายพรสวรรค์แสงมณี ครูผู้ช่วย เข้าร่วมโครงการอบรมการใช้งานระบบ Thailand Zero Dropout ที แซด ดี สร้างครูกอจังหวัดสกลนคร หลักสูตรเป็นวิทยากรต้นแบบระดับจังหวัด นำความรู้ไปเผยแพร่ ช่วยเหลือ เป็นพี่เลี้ยง ที่ปรึกษา แนะนำให้กับผู้ปฏิบัติงานในระดับอำเภอ ระดับตำบล ณ ห้องกูคนรัฐหนึ่ง โรงแรมอิมพีเรียลสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายวสันต์ธุราวัน ครูศูนย์การเรียนรู้ เข้าร่วมการอบรมโครงการใช้งานระบบ Thailand Zero Dropout ที แซด ดี สร้างครูกอจังหวัดสกลนคร หลักสูตรเป็นวิทยากรต้นแบบระดับจังหวัด นำความรู้ไปเผยแพร่ ช่วยเหลือ เป็นพี่เลี้ยง ที่ปรึกษา แนะนำให้กับผู้ปฏิบัติงานในระดับอำเภอ ระดับตำบล ณ ห้องโกพลรัฐหนึ่ง โรงแรมอิมพีเรียลสกลนคร จังหวัดสกลนคร
วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บุคลากรสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสำนักงานสกรประจำจังหวัด สกรกลุ่มสนมเกมส์ ครั้งที่ เก้า สกลนคร นครพนม มุกดาหาร เพื่อเป็นการส่งเสริมคณะบุคลากร นักศึกษา และนักกีฬา ได้ออกกำลังกาย และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ประเภทที่ได้รับรางวัลมีดังนี้ นายพรสวรรค์แสงมณี ครูผู้ช่วย ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันกรีฑาวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร รางวัลชนะเลิศวิ่งสี่คูณหนึ่งร้อย เมตร รางวัลชนะเลิศวิ่งสี่คูณสี่ร้อย เมตร รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ประเภทครูและบุคลากรชาย ประเภทนักศึกษา นายโกศลดอกศรี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันกรีฑาวิ่ง สองร้อย เมตร ประเภทนักศึกษาชาย ณ สนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหาร และสนามเดอะบุญฟิลมุกดาหาร อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บุคลากรสกร ระดับอำเภอกุสุมาลย์ร่วมงานประเพณีโซ่รำลึกครั้งที่ สี่สิบห้า มีการจัดนิทรรศการเผยแพร่พระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อน้อมถวายความอาลัยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจัดกิจกรรมการสอนทำริบบิ้นให้กับประชาชน ณ ลานหน้าศูนย์วัฒนธรรมไทโซ่ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร
วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นางสาวอัญชลีแผนบุตร ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์มอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมหน้าที่พลเมืองที่ดี และประชาธิปไตยในสังคมไทย กิจกรรมการให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิ หน้าที่ และความรับผิดชอบของประชาชนในสังคม เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง และกระตุ้นให้ประชาชนทุกช่วงวัย มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศอย่างมีสติ ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลทั้ง ห้า ตำบล
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นางสาวอัญชลีแผนบุตร ครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์พร้อมด้วยบุคลากรสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ วางแผนการรณรงค์ หก สัปดาห์ประชาธิปไตยในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการเลือกตั้งทั่วไปและการออกเสียงประชามติ เพื่อชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมรณรงค์ หก สัปดาห์ประชาธิปไตย และสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับขั้นตอนกระบวนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการออกเสียงประชามติให้แก่เครือข่ายศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต และบุคลากรทางการศึกษา ณ ห้องศรีสกล เอ โรงแรมเดอะแมเจสติกสกลนคร จังหวัดสกลนคร
วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายพรสวรรค์แสงมณี ครูผู้ช่วย นางกิติมาชาตพรหม ครูศูนย์การเรียนรู้ และนางแก่นจันทร์ขันทีเท้า บรรณรักษ์ ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเสริมสร้างสมรรถนะ ในการบริหารจัดการแหล่งเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายถาปกรณ์หลีกระจ่าง นักเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นวิทยากรให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Canva การใช้โปรแกรม Collecting ในการปักหมุดแผนที่ การใช้โปรแกรม Gemini เอ ไอ ในการสร้างแผนที่ และการออกแบบอินโฟกราฟิก และทำสื่อแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ อีบุ๊ก ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนคร